วันนี้ล้างบ่อพักน้ำค่ะบ่อเก็บน้ำจืดไว้เลี้ยงกุ้ง ก็เลยต้องเอาปลากระพงออกจะปรับปรุงบ่อค่ะทำบ่อใหม่ อันนี้ปลากระพงเอาขึ้นมาจากบ่อ เป็นการล้างบ่อค่ะ แล้วก็ขายกิโลละ120ค่ะ แต่ว่าโลตัวละ8โลนะร้านอาหารเขาจองแล้วก็จะเหลือตัวละ6โลค่ะ อันนี้ก็จะแบ่งกันใครอยากได้ก็เอาไปค่ะ ตัวละ6กิโลค่ะ ส่วนมากจะซื้อไปกินกัน บางทีคนในหมู่บ้านเขาก็เอา บางทีก็เพื่อนๆเขาก็เอาค่ะ เป็นปลาแบบเลี้ยงธรรมชาตินะคะ คือปล่อยไว้ในบ่อน้ำจืด บ่อเก็บน้ำ บ่อพักน้ำอะแล้วเขาก็โตธรรมชาติ เขาจะกินปลาแบบธรรมชาตินะคะ กินแบบน้ำสัตว์เล็กๆในน้ำในบ่อเขาก็จะกินเป็นอาหาร เราไม่ต้องไปเลี้ยงไม่ต้องไปให้อาหารเขา ส่วนมากเขาจะกินปลาคางดำค่ะ ปลาคางดำในบ่อ ปลาคางดำมีเยอะค่ะในบ่อตัวเล็กๆ ตัวใหญ่ก็ชาวบ้านเขาก็กินเหมือนกันค่ะ บางทีได้ตัวใหญ่เขาก็มาทำปลาแดดเดียวกัน ที่บ้านก็เคยมาทำกินหลายรอบแล้วค่ะ ปลาคางดำ เดี๋ยวนี้มันมีเยอะค่ะ เพราะว่ามันอยู่ได้ทั้งน้ำเค็มและน้ำจืด มันก็เลยอยู่ในคลองที่คลองส่งน้ำในบ่อกุ้งมีเยอะ จับกินก็เยอะค่ะ แต่มันก็ออกลูกเยอะได้
โลมีคนเอาแล้ว
8 โลก็จองแล้ว
โอ้ตัวนี้8โล
แปดบ่ทางคุณ
แม่นแต่โลกครึ่งครึ่งเกือบครึ่ง
8โล
บ่อน้ำจืดบ่อเก็บน้ำจืดแหมบ่มีแล้วอีพ่อเพิ่นจะเอาแมคโครเฮ็ดใหม่
ที่ฟาร์มกุ้งเคยเลี้ยงปลาเก๋านะคะ ตัวใหญ่มาก เลี้ยงอยู่2ปี น้ำหนักตัวละ53กิโลกรัมค่ะ ตัวใหญ่มาก น้ำหนักเท่ากับคนเลยค่ะ
ว่าธรรมชาติให้ซื้อมาเลี้ยง
บ่อน้ำ
ธรรมชาติมันเข้าไปเอง
อู้ตัวนี้แห้งใหญ่เด้ตต้น เอ้าแน่มันคือว่าตัวใหญ่อยู่มันคือหน่อย
เดี๋ยวมันว่า
อืม
ตัวนี้จากโลหก
หกคือกัน
6
เกือบเจ็ด
ตีเป็น6 โลให้เขาอันแหละ
ไอ้มันกลัวมันถึงอะไรเอาติดตาม
มันก็หกน้อยๆหก
เขาเอาจักโต
หกครึ่งหกสี่ขีด
โอ้
ปลาตะเพียนก็มี
ได้หลาย
นี่ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนไหมนี่ตัวนี้เอาไว้กินเท่านี่ตัวมันแต่ขึ้นก้อนหมูนี่ประมาณ7
นี่นะ
โลมั้งนี่
ต้องชั่ง
ปากคมหัว
เขาเฮ็ดเองแม่นบ่ไปให้ส่งเขา
130ตัวละ5 โลมั้งเนี่ย
หก
ตัวละ6โล ตัวใหญ่8โล
ตัวละ6 โลเอ้ยจะ8 โลบูดาเบเขาเอาตัวเด็ก7 โลถึงละ
อืม
เฮ้ยมันใหญ่เกิน
เกือบ7 โลอ่ะ
ตัวนี้เกือบ7โล 5 โล7 โลไม่ไหวไม่ไหว <laughs> ไม่ไหวมันว่าตัวใหญ่ใช่ป่ะ ถ้าตัวละ2 โล3 โลพอว่านี่ตัวละ 7-8 โลเนาะ
เออ ไปแย่ไปแย่เพิ่นก็ว่ามันใหญ่เกินฉันจะเอาไปทำอะไรเลยเจ๊จวนมันใหญ่เกิน
ใหญ่เกิน
ได้แล้วอันนึง
ไปแย่ก็ได้
มีปลาตะเพียน
นี่ปลาดูปลาตะเพียนตัวใหญ่สิ ตัวใหญ่เท่าไหร่
เออเขาขายอยู่เนี่ย
เฮ้ย120
ตัวใหญ่ป่ะ
120ปลาจานแล้ว โลหนึ่ง
ไอ้การว่า 120ปลาจาน
1 โล นี่ตัวนี้ตัวใหญ่นี่ตัวนี้ใหญ่สุด
อันนี้มีแต่ตะเพียนเลยสิ
ปลาตะเพียน
ตัวใหญ่
ดำบ่มีบ่
ก็มีแต่คนอยากได้ปลาตัวละโลนั่นแหละนะโอ้ยตัวใหญ่
นี่
ซับ
ไม่มีใครกล้าซื้อมันทำให้เป็นเขากลัว
เออ มันใหญ่เกินไปไม่มีใครกล้า
ข้างดัง
อันนี้คางดำ
เมื่อขาย120ขายท้อขายให้คนเจ้าของเท่านั้นเลยนะ
คางดำคางดำ
120ขายได้มีคนเอาอยู่ติ
ผู้ใหญ่เค้กคนสิเอาตัวหนึง
อ๋อถ้าลอยยี
อ๋อตัวหนึ่งก็ขาย
โอ้ตัวนึงตั้งหลายโลเลยด้วยกัน
เออแล้วลุงผู้ช่วยลุงช่วยอีก
หาโล หาโลหาโลก็ได้ 500ดิ
ผู้ช่วยปะย่านั่นนะ
เออ 6โลก็ได้ 600
ขายให้เพิ่นแค่120ก็พอละล่ะ
เออ
120ก็120นะโอ้ย
เออ
เออ
มันได้กี่ตัวอย่าพึ่งนะ
นับดูก่อน
ไม่
เหลืออยู่4ตัว ตัวละ6 โลหมดเลย4ตัว มัน 6
ร้านบูดาเบเขาซื้อไปเฮ็ดหยังวะตัวเบิ่ง
ก็ร้านอาหารเขานั่นดีเนาะเขาต้มไหม เขาต้มปลา
ตัวใหญ่โอ้
นึ่งน้อยมันเนื้อเยอะนี่เขาขายเดี๋ยวเป็นพันเลยน่ะ
จ้าจ้า
ของมันใช้เครื่องเหลืองสิ ไม่ไปส่งมาเลยสิ
ส่งแล้ว
เอาไปส่งเลย
บอสใครท่านไหนได้อยู่
บอกบูดาเบสนะ
เออ
เขาทันได้ไข่
หนอใครไปก่อน
จอยไปเก็บไข่มา
ถึงมาเสียทั้ง
เออ
น้ำแข็งเทใส่กันมีแจกโตมา
มันบ่อันนี้
หลายตัวป่าไปเห็นตุ่ม
โอ้หลายอยู่
ตัวมันใหญ่โพด
เขาพอร้านอาหารเขาเนาะใหญ่เขาก็สิว่าติ
บ่ปลามันใหญ่โพด
เอาปลาเพี้ยนนอกบ่นะ
เรื่องก็ได้เขาสิเฮ็ดสมจะได้สิกินเฮ็ดสมเฮ็ดเป็นชิ้นเอาเนาะให้ไง
เอาหนึ่งตักจักโตเนี่ย
ก็เจ้าก็บังแล้วเจ้าก็ไอ้นั่นตัวแม่บังแล้วก็ไอ้นี่เอา แช่น้ำเกลือแล้วค่อยเอามาหมักกระเทียมหมัก
เขาเฮ็ดอยู่แบบนี้
เอาแช่น้ำเกลือไว้
มันต้องไปคมดอก
เนี่ย
นั่นเก็บใส่ซ้ำนั่นให้ป้าโลด
เจ้าสิเฮ็ดเลยบ่
สิเฮ็ดเลย
เฮ็ดเลยต้องเฮ็ดสมมันจึงสด
ในเจ็ดโต
อีกตัวหนึ่ง
ตายตัวใหญ่แท้นี่เป็น
เจ้าปลาจากฟาร์มค่ะใครสนใจค่ะ บ่อพักน้ำ เลี้ยงธรรมชาติ
รับโทรศัพท์นั่นน่ะ
เลี้ยงธรรมชาติใครต้องการปลาคางดำ
อุ้ยเอาแต่ปลาขาวออกก่อนปลาข้างดำเอาไว้ก่อน
นี่
ปลาคางดำก็มี ปลาแก้มดำ
มีบ่หลายตัว
ปลาแก้มดำปลาคางดำ
โอ้ย เมื่อไหร่ละปลาตะเพียน
โอ้ย
เอา
มีผู้ใหญ่เช็คเอาก็ผู้ซอยเอาเราคนที่สองเหลืออยู่สองโตแหละประมาณ
มันสิใส่บัวไว้
เออนั่นแหละ
ป้าเคยจมไปได้
เด้ได้สี่โตเลยแต่โอ้ยเอาไป
อันนี้ก็กล้วยเล็บมือนางค่ะ ตัดออกมาจากต้นใหม่ๆ กล้วยเล็บมือนางก็ลูกใหญ่ใหญ่ค่ะ นี่เครือเดียวนะคะ ตัดลงมานี่ค่ะ เครือใหญ่มาก อันนี้เป็นบ่อกุ้งฟาร์มเก่า ฟาร์มเก่าที่เลี้ยงค่ะ เลี้ยงอยู่ที่นี่ 20 ปีค่ะ แล้วก็ย้ายออกไปอยู่ฟาร์มใหม่ แล้วก็ฟาร์มเก่าเนี่ย หลานชายเขาเลี้ยงต่อค่ะ เขาเลี้ยงอยู่ตรงนี้ค่ะ 2 บ่อ บ่อนี้เป็นบ่อใหญ่ บ่อละ4 ไร่ บ่อนี้เป็นบ่อแรกที่เรามาลงทุนเลี้ยงกุ้งค่ะ เป็นบ่อแบบ ถ้าเลี้ยงได้ก็เห็นเงินล้านค่ะ บ่อนี้ อันนี้หลานเขามาเลี้ยงต่อ ส่วนเราย้ายไปอยู่ฟาร์มใหม่ค่ะ ฟาร์มใหม่นะที่จับปลากระพงที่ล้างบ่อนะคะ ย้ายไปอยู่ที่นู่นได้ปีหนึ่ง ส่วนตรงนี้ก็หลานเขาก็มาเลี้ยงต่อ ต่อจากเราที่ย้ายออกไป เนี่ยค่ะเขาทำบ่อสะอาดมากค่ะ เลี้ยงได้ก็เห็นเงินล้านค่ะ
ครั้งแรกที่มาเลี้ยงกุ้งปี 48 คือกุ้งบ่อนี้เป็นบ่อแรกที่เริ่มต้นการเลี้ยงกุ้ง เลี้ยงกุ้งขาว ตอนแรกเลี้ยงกุ้งขาว แล้วเราก็หลังจากนั้นก็มาเลี้ยงกุ้งกุลา กุ้งกุลาส่งออกเลี้ยงแล้วก็เลี้ยงขายกุ้งออกจับกุ้งออก อันนี้เป็นบ่อกุ้งฟาร์มเก่า เป็นของหลานค่ะ อันนี้ของหลาน เขามาลงทุนเลี้ยง เปิดใหม่ อันนี้เปิดใหม่ บ่อเก่าแต่ว่าฟาร์มเก่าแต่ว่ามาเปิดใหม่ ใช้ไฟฟ้า
เลี้ยงกุ้งนี่ต้องใช้กันนกนะคะ เห็นไหมเชือกข้างบนนะคะ จะเป็นเชือกเป็นตะข่าย เราต้องดึงเองกันนกค่ะ